ดูคำถามนี้นะครับ อะไรคือจำนวนลำดับที่ n นะครับของลำดับที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะครับ โดยที่ลำดับที่กำหนดให้เป็นลำดับของตัวเลขมี 6 9 12 แล้วก็ 15 นะครับ เสร็จแล้วเราลองมาดูนะครับนำตัวนี้ก็คือแทนนะครับตัวเลขในลำดับนะครับ ก็คือถัดมานะครับแถวที่ 2 ผมให้เป็นเทอมนะครับ ก็คือบอกลำดับนะครับลำดับที่ 1 เราได้เลข 6 นะครับ เทอมที่2นะครับหรือลำดับที่ 2 เราได้เลข 9 นะครับ แล้วก็เทอมที่3นะครับเราได้เลขเป็น 12 นะครับ เทอมที่ 4 เราได้เลขเป็น 15 นะครับ คำถามของเราก็คือเราอยากหาว่าในลำดับที่ n นะครับ ตัวเลขนะครับควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่านะครับพฤติกรรมนะครับของลำดับที่กำหนดมาให้นะครับหรือตัวเลขที่กำหนดมาให้จะเห็นว่าจาก 6 เป็น 9 นะครับ 9 เป็น 12 12 เป็น 15 นั่นคือตัวเลขเพิ่มทีละ 3 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูนะครับตัวแรก 6 ก็คือ3คูณ2ใช่ไหมครับ 9 ก็คือ3คูณ3 12 นี่คือ3คูณ4นะครับ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่าง 1 กับ3คูณ2ก็คือเราเห็นว่าลำดับที่ 1 ใช่ไหมครับ ได้เลข 2 ก็คือเราบวกเพิ่มเข้าไป 1 ใช่ไหมครับเราคูณกับ 3 ลำดับที่2นะครับสัมพันธ์กับ 9 ก็คือ2บวก1แล้วคูณกับ 3 ใช่ไหมครับลำดับที่ 3 ก็คือ3บวก1ได้ 4 ใช่ไหมครับคูณกับ 3 ได้ 12 ในทำนองเดียวกันลำดับที่ 4 ก็คือ4บวก1คูณกับ3นะครับได้ 15 นะครับ ดังนั้นจาก pattern ตัวนี้นะครับ พฤติกรรมดังนี้ลำดับที่ n นะครับ ตัวเลขก็น่าจะเป็น n บวก1นะครับ แล้วก็คูณอยู่กับ 3 นะครับ ซึ่งตัวเลขตรงนี้นะครับ เราสามารถเขียนกระจายได้เป็นนะครับ 3n นะครับบวก3นะครับ เพราะนั้นคำตอบก็คือ 3n บวก3ซึ่งเราสามารถใช้คำตอบนะครับ เราแทน n เท่ากับ1นะครับ3คูณ1บวก3เราได้ 6 ใช่ไหมครับ แทน n เป็น 2 ได้3คูณ2บวก3นะครับได้ 9 ใช่ไหมครับ แล้วก็ในทำนองเดียวกันนะครับสำหรับตัวอื่นๆ